NMAX เราอะ Max เอาเรื่อง สีใหม่ สวยบาดใจ เท่ Star Blue ตัวตึงยืนหนึ่ง NMAX เลยดิ
นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานประชุมคณะกรรมการคัดเลือกสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2566 มีนางยุวดีมีบุญวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุม นางยุวดีมีบุญวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าด้วยกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการโครงการคัดเลือก 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อคัดเลือกชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร จากทั่วประเทศที่มีประสิทธิภาพ และความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติจำนวน 10 ชุมชน เพื่อประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติ สร้างขวัญกำลังใจแก่ชุมชน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายในวงกว้าง เกิดการพัฒนาต่อยอดและขยายผลสำเร็จไปยังชุมชนอื่นๆ ปลุกกระแสการท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างโอกาสสร้างรายได้ เสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน โดยมอบหมายให้กับจังหวัดดำเนินการตามแนวทางที่กระทรวงวัฒนธรรมกำหนด ในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ประสานเครือข่ายชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยว ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือก โดยมีชุมชนคุณธรรมจำนวน 5 ชุมชน ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกดังนี้ ชุมชนคุณธรรมวัดโคกมนอำเภอน้ำหนาว ชุมชนคุณธรรมวัดโคสาอำเภอหล่มสัก ชุมชนคุณธรรมบ้านนายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งทั้ง 3 ชุมชนนั้นเป็นเครือข่ายชุมชนคุณธรรม ที่ผ่านการอบรมตามโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายทางวัฒนธรรม และผู้นำชุมชนคุณธรรม ในการสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชากระทรวงวัฒนธรรมปีงบประมาณ 2566 ส่วนชุมชนคุณธรรมวัดศรีฐานปิยารามอำเภอหล่มเก่า เป็นเครือข่ายชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์ที่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประจำปี 2565 และชุมชนคุณธรรมวัดท่ากกแก่อำเภอหล่มสัก เป็นเครือข่ายชุมชนคุณธรรมบวรออนทัวร์และได้รับการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติบุคคล กลุ่มบุคคล ชุมชน หรือหน่วยงานที่ทำคุณประโยชน์ในการส่งเสริม และรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ประจำปี 2565 สาขาช่างฝีมือดั้งเดิม จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ซึ่งในส่วนของคณะกรรมการได้พิจารณาตามหลักเกณฑ์การคัดเลือกจำนวน 3 ข้อหลัก 65 ข้อย่อย ประกอบด้วยวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ชุมชน การบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยว และความยั่งยืนของการท่องเที่ยวชุมชน โดยคณะกรรมการได้ลงมติเป็นเอกฉันท์ให้ชุมชนคุณธรรมวัดโคสาหมู่ที่ 2 ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก ได้รับการพิจารณาเป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยลวิถี จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2566 ทั้งนี้ชุมชนคุณธรรมวัดโฆษามีความโดดเด่นในด้านศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะงานประเพณีเจดีย์ข้าว สืบสานบุญคูณลานบูชาพระแม่โพธิ์ศพ ซึ่งเป็นการสืบสานพิธีบุญคูณลานสู่การขวัญข้าว และเป็นประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ประชาชน และเกิดจากพลังความรักความศรัทธา และความสามัคคีของบวรประกอบด้วยบ้านวัดราชการ ที่ร่วมกันจัดงาน เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น และรำลึกถึงบุญคุณพระแม่โพธิ์ศพ ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และการท่องเที่ยวในชุมชน สร้างความสามัคคีและสร้างรายได้ให้กับชุมชน นอกจากนี้ยังมีศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราช แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง กลุ่มหัตถกรรมทอผ้าขิด ศิลปะการแสดงพื้นบ้านฟ้อนเสื้อแขบลาน ซึ่งอัญเชิญเทพเจ้ามาปกปักรักษาดลบันดาล ให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาและตั้งใจเอาไว้ รวมทั้งสักการะพระพุทธรูปไม้โบราณ โบสถ์มหาอุด สิมโบราณ รวมทั้งเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานและของทานเล่น มะพร้าวแก้วน้ำหอม โดยหลังจากนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์จะส่งรายชื่อแบบรายงานข้อมูลพร้อมวิดีทัศน์นำเสนอชุมชนให้กระทรวงวัฒนธรรมพิจารณา เพื่อคัดเลือกเป็น 10 สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีระดับประเทศต่อไป